สวัสดีครับผู้ปกครอง นักเรียนโรงเรียน Watsuttapoach วันนี้คุณครูณัฐจักร์นะครับจะมาสอนนักเรียนในวิชาดนตรี วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่อง วงดนตรีไทย ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลยครับ วงดนตรีไทยนะครับ เป็นวงดนตรีที่ ประกอบไปด้วยเครื่องดนตรีทั้งหมด4ประเภท อันได้แก่ เครื่องดีด เครื่องสี เครื่องตี เครื่องเป่า เราจะนำเอาเครื่องดนตรีทั้งหมด4ประเภทนี้นะครับมารวมวงกัน แล้วบรรเลง การรวมวงกันและบรรเลงนี้เราเรียกว่าการผสมวง หลักของการรวมวงนี้เราจะดูที่ความกลมกลืนของเสียงเครื่องดนตรี เครื่องดนตรีชิ้นหนึ่งถ้ามีเสียงดังเกินไป และอีกชิ้นหนึ่งมีเสียงเบาเกินไปตัวอย่างเช่นซอด้วง ถ้าไปบรรเลงคู่กับ กองทัดก็จะโดนเสียงของกองทัดกลบ หรือปี่ กับขลุ่ย บรรเลงพร้อมกัน เราก็จะได้ยินแต่เสียงปี่อย่างเดียวก็จะไม่ได้ยินเสียงของขลุ่ย เพราะฉะนั้นการผสมวงเนี่ย จึงเน้นเรื่องของการกลมกลืนกันของเสียง วงดนตรีไทยมีอะไรบ้าง 1. วงปี่พาทย์ เป็นวงที่มีเครื่องตีกับเครื่องเป่าเป็นหลัก 2. วงเครื่องสาย วงเครื่องสายเป็นวงที่มีเครื่องตีทั้ง4ประเภทเลยครับดีดสีตีเป่าครบเลยอยู่ในวงวงเดียว และอีกวงหนึ่งก็คือวงมโหรี เช่นเดียวกันก็คือมีดีดสีตีเป่า และวันนี้ที่เราจะมาเรียนกัน เราจะมาเรียนกันในเรื่อง วงแรกเลยครับ วงที่มีเครื่องเป่ากับเครื่องตีเป็นหลัก วงปี่พาทย์ครับ วงปี่พาทย์เป็นการผสมวงที่มีเครื่องตีและเครื่องเป่าประกอบกัน ส่วนใหญ่จะใช้บรรเลงในงานต่างๆที่เป็นงานมงคลหรือใช้บรรเลงประกอบการแสดง อาจจะใช้ในการบรรเลง ในพิธีไหว้ครูนะครับ ก็ได้ขึ้นบ้านใหม่ ได้หมดเลยนะครับ ทีนี้มาดูว่าวงปี่พาทย์เครื่อง5นะครับมีเครื่องดนตรีอะไรบ้าง ในสมัยอยุธยานะครับมีการเพิ่มระนาดเอกในวงปี่พาทย์เครื่อง5ทำให้วงปี่พาทย์เครื่อง5นี้ประกอบไปด้วย 1. ปี่ใน 2. ฉิ่ง 3. ฆ้องวงใหญ่ 4. ตะโพน 5. กลองทัด 6. ระนาดเอก ต่อไปนะครับคุณครูมีคลิปตัวอย่างนะครับของการบรรเลง นักเรียนก็จะได้เห็น ว่าวงปี่พาทย์เครื่อง5นะครับมีการบรรเลงมีการผสมวง มีเสียงเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ผู้บรรเลงนะครับ บรรเลงอย่างไรนะครับ และเครื่องดนตรีนะครับหรือที่เอามาผสมวงนะครับรวมวงกันในวงต่อไปก็คือวงปี่พาทย์เครื่องคู่ วงปี่พาทย์เครื่องคู่นะครับเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่3มีการสร้างระนาดทุ้มให้เกิดเสียงทุ้มต่ำนะครับแล้วก็เพิ่มฆ้องวงเล็กให้มีเสียงสูงแหลมนะครับในวงปี่พาทย์เครื่อง5ทำให้เกิดเป็นวงปี่พาทย์เครื่องคู่เอ๊ะคู่ยังไงนะครับระนาดเอกคู่ระนาดทุ้มฆ้องวงใหญ่คู่ฆ้องวงเล็กปี่นอกคู่ปี่ในนะครับตะโพนกองทัด ฉิ่งฉาบกับมงนะครับเครื่องประกอบจังหวะ เรามาดูว่าในวงปี่พาทย์เครื่องคู่นะครับมีเครื่องดนตรีอะไรบ้างนักเรียนดูตามตัวเลขได้เลยนะครับ ปี่ใน นะครับนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ปี่นอก คนละฝั่งนะครับ ระนาดเอกด้านหน้าสุดนะครับ ระนาดทุ้ม ของวงใหญ่ ของวงเล็ก ตะโพน กองทัด ฉิ่ง มง เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าวงปี่พาทย์เครื่องคู่ มีการบรรเลงอย่างไรนะครับ ครับจบไปนะครับกับวงปี่พาทย์เครื่องคู่นะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับจริงๆแล้ววงปี่พาทย์เครื่องคู่ก็คือวงปี่พาทย์เครื่อง5นะครับเพียงแต่เพิ่ม ระนาดทุ้มกับฆ้องวงเล็กเข้าไปนะครับ ต่อไปเป็นวงที่3นะครับ วงปี่พาทย์เครื่องใหญ่ วงปี่พาทย์เครื่องใหญ่นะครับ เริ่มในสมัยรัชกาลที่4นะครับมีการสร้างระนาดเอกเหล็ก และระนาดทุ้มเหล็กขึ้น เพิ่มขึ้นในวงนะครับ คือวงปี่พาทย์เครื่องคู่มีระนาดทุ้ม กับฆ้องวงเล็กเพิ่มเข้ามานะครับทีนี้พอในสมัยรัชกาลที่4ก็เพิ่มเครื่องดนตรีขึ้นไปอีก2ชิ้นนะครับคือระนาดเอกเหล็กกับระนาดทุ้มเหล็กเข้าไป แล้วตั้งชื่อวงนี้ว่าวงปี่พาทย์เครื่องใหญ่ วงปี่พาทย์เครื่องใหญ่นะครับก็จะเหมือนกับวงปี่พาทย์เครื่องคู่เลยทั้งหมดเลยนะครับเพียงแต่จะเพิ่มระนาดเอกเหล็กกับระนาดทุ้มเหล็กนะครับซึ่งอยู่ด้านหน้านี้นะครับตรงบริเวณที่ครูชี้อยู่ นะครับตรงนี้นะครับ ชิ้นที่5ระนาดเอกเหล็กนะครับและชิ้นที่6ระนาดทุ้มเหล็ก เราจะมาดูนะครับการบรรเลงของวงปี่พาทย์เครื่องใหญ่นะครับ จะเห็นนะครับด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายมือซ้ายของระนาดนะครับเป็นระนาดเอกเหล็ก ด้านขวาเป็นระนาดทุ้มเหล็ก ครับผมแล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตัวอย่างของการบรรเลง นะครับ วงปี่พาทย์เครื่องใหญ่นะครับ แล้ววันนี้นะครับการเรียนการสอนในวิชาดนตรีนะครับเรื่องวงดนตรีไทยนะครับวงปี่พาทย์ ก็ จบนะครับ คุณครูได้หาข้อมูลมาครับมาจาก YouTube นะครับแล้วก็เว็บไซต์ต่างๆรวมถึงจากในหนังสือเรียนนะครับดนตรีนาฏศิลป์ม.1 สถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการนะครับพว.ดนตรีนาฏศิลป์ม.1 นะครับ วัฒนาพานิชนะครับหนังสือเรียน ขอขอบคุณแหล่งที่มานะครับทุกแหล่งที่มาแล้ววันนี้ครูณัฐ ก็จบ การเรียนวิชาดนตรีเพียงเท่านี้ให้นักเรียนศึกษาข้อมูลนะครับ ดนตรีไทยไม่ยากครับ ในคราวหน้านะครับเราจะมาเจอกันในเรื่องของวงเครื่องสาย และวงมโหรีวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผู้ปกครอง สวัสดีครับนักเรียน